มันจะเป็นปลาอะไร มันจะเป็นปลาอะไรล่ะ <laughs> โอ้โหถอน โอ้โหไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ ไม่ใช่เล็กนี่วะปลาเลยวะ จึ๊กเลย เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ออกมาตกปลาที่คลองบึงกล่ำกันอีกครั้งนะครับ มาซ้ำหมายเดิมจุดเดิมเลยนะครับ วันนี้เอาสปิ๋วมาเล่นนะ อุปกรณ์ตกสปิ๋วของผมก็คันคนขาว9ฟุตเนี่ยแหละครับ ลอกตัวนี้เอาลอกแซปมาเล่นนะเบอร์พัน แล้วก็เมน10ชิงหน้า8ตะขอชินุเบอร์ 0.8 นะครับ เล่นเป็นไม้ตายเบา1ตะขอนะ ลองเอาสปิ๋วมาเล่นดูนะครับ เมื่อที่แล้วนี่โดนปลาใหญ่เล่นแล้วแบบ หลุดไปตั้งหลายตัวน่าเสียดาย เอาสปิ๋วมาดีกว่านะเผื่อเจอของใหญ่อีกทีนะครับ จะได้ <laughs> เหนื่อยน้อยหน่อย ก็ไม้แรกลงน้ำแล้ว มาลุยกันครับ ไม่ต้องเสียเวลาลุยกันเลย ถอน โดน เดี๋ยว <laughs> ปลาอะไรวะ แก้มช้ำเหรอ ไม่ใช่อ่ะ ปลาอะไรวะ โอ้ <laughs> เออเว้ย แปลกๆเว้ยปลาบากกว้างชิบหายเลยวะ เดี๋ยวคิดดูก่อนว่ามันเป็นปลาอะไร เก็บไว้ก่อนนะครับ แต้มแรกก่อนครับ ที่วางคันพับไปด้านข้างแล้วนะครับ <laughs> รู้สึกเกะกะ เหมือนจะทำให้วัดไม่ทันนะ <laughs> ถือไว้กับมือดีกว่า กินไม่จัดเหมือนเดิมแล้วนะครับ มันจะเป็นปลาอะไรเนี่ยที่เข้ามาแทนที่ตะเพียนกระแห่เนี่ย มันจะเป็นปลาอะไร มันจะเป็นปลาอะไรล่ะ <laughs> มันจะเป็นปลาอะไรล่ะ มันจะเป็นปลาอะไรล่ะเป็นปลาอะไรล่ะ <laughs> กูว่าแล้วกูโดนจนได้ ไปไหนไหนโอ้ไปนู่นเลยครับ โอ้โห ตัวนี้ใหญ่อ่ะไม่ใช่เล็กอ่ะ <laughs> ไม่ได้เล็กนี่วะ ตื้อเลยอ่ะ แล้วไม่มาด้วยนะ ยืนนะครับ ต้องยืน <laughs> ไอ้ นั่งไม่ได้เว้ยเอ้ย ไปไหนแล้วนั่นอ่ะ เอ้ย แต่เช้าเลยเว้ย โอ้ย โอ้โหหนักชิบหาย นึกว่าจะสบายเล่นสปิ๋ว โอ้โหไปนู่นเลยอ่ะ โอ้ยทุ่นกู ไม่มาด้วย ถ้าทางเราต้องเล่นกันมาสักพักนะครับเห็นแล้วแหละอยู่นู่น ห่างไป20 เมตรเนี่ย ไม่มาทางนี้เลยฮะ <laughs> โอ้ยตัวใหญ่ ไม่ได้เล็กนี่หวะไอ้ห่า น่าจะใหญ่กว่า <laughs> ไม่รู้เลย ไม่เห็นตัวยังไม่เห็นตัวเลยฮะ ยังไม่เห็นตัวเลย ใหญ่อยู่ครับน่าจะหลายโลอ่ะเพราะว่า ไม่ยอมเข้าด้วย บันเทิงอีกแล้วกู มา ฮะสปิ๋วครับ จ้องทุ่นจ้องทุ่น สายผมเล็กด้วยไง8 ปอนด์ ค่อยๆเล่นหน่อย <laughs> ฮะ นี่เพิ่งแต้ม2เองครับเพิ่งมาลงได้3ไม้เอง ทอยไป3ไม้ก็ โดนเลย โอ้ยอะไรวะ ไม่เข้าสักทีเว้ย ชิบหายแล้วมันตัวกิโลว่ะ โอ้ย ไปอยู่ไหนแล้วนั่นน่ะ โอ้ โหมุดอย่างเดียวเลยไม่ขึ้นเลยนะ โอ้ยมึงจะมุดไปไหน ขึ้นมาหน่อยเถอะ ดีนะเล่น เอาสปิ๋วมาครับเล่นชิงหลิวนี่ท่าทางจะเหนื่อยกว่านี้แน่นอน เดี๋ยวสู้มันสักพักแล้วให้มันเหนื่อย เล่นลอกหวานๆไว้นะครับต้องการได้แต้มเลยตัวเนี้ย เดี๋ยวมันจะเหนื่อยแน่นอน สักพัก หนักที่หายเลย ก็ตัวนี้จะใช้เวลาหน่อยนะครับ <laughs> ก็ดีของสปิ๋วเนี่ยครับมัน ทีเด็ดทีขาดนะ ไม่ใช่เก็บปลาเร็วนะครับ ใครที่คิดว่าสปิ๋วเก็บปลาเร็วไม่ใช่นะสปิ๋วมัน soft ปลามัน soft การเล่นได้นะครับ อยู่ที่รอกเลย แล้วก็รอกเนี่ยแหละตัวช่วยสำคัญนะในการเก็บ คันก็มีส่วนนะ นั่นไงปลาจีนจริงด้วย แต่ว่าไม่ได้โดนตัว หาง <laughs> โอ้โห เกี่ยวหางกันเลยอ่ะ ใช่ครับ หางมาเลยเนี่ยหาง ว่าแล้วทำไมยังไม่ขึ้น หางมานะครับ สวิงกูก็ประกอบแล้วครับแต่ว่าไม่ได้ยืดออก <laughs> ยืดสวิงก่อน ไม่น่าละหนักที่หายเลยครับไม่ขึ้น จัดหางมานี่เอง เกี่ยวห่างมานะ อุ้ย อะ ประมาณ2 โลครับ ตัวนี้ตัวใหญ่กว่ารอบที่แล้วนะ มา ตัว2 โลกว่าๆนะคิดว่านะครับ2 โลครึ่งนะโอ้ตัวใหญ่ ใหญ่เป้งๆเลยเนี่ย ขับไปฝั่งนู้นดีไหมเนาะ <laughs> ดูก่อนนะครับสภาพ ถ้าไม่ไหวจริงๆไงเดี๋ยวไปฝั่งนู้นดีกว่า ดูก่อน สปิ๋วบนลมแรงนี่ไม่เหมาะกับอย่างแรงเนี่ยบอกไว้ก่อนเลย ไม่ชอบ สายมันโดนลมพัดเนี่ยมัน เบ้ไปทางนู้นเลยนะ <laughs> ตะเพียนน้อยคอยรัก ปล่อยครับไม่เอา เก็บไว้ดีกว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ อย่ามันกวนอีก ปลาพวกนี้มันไม่ค่อยเข็ดไม่ค่อยหลาบ อีกสักแต้มนะครับเดี๋ยวจะหยุดละลมมันแรงเป็นคลื่นนะ ท่านผู้ชมจะตาลายเหมือนผมนะครับ <laughs> คลิปที่แล้วขออภัยด้วยนะ เรื่องการซูมทุ่นนะครับมัน ยังไงล่ะยังไงก็ต้องมาแล้วก็ต้องถ่ายแหละครับ แต่ตอนนี้ผมเลือกได้นะว่าจะไม่ถ่ายยังไง ว่า ได้แต้มใหญ่มาแล้ว ตอนนี้ตึงอยู่นะโอ้โหตะเพียน โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหตะเพียนมาแล้ว โอ้ยตัวใหญ่ด้วยนะ ลากน่าดูเลย แรงดีนะครับ โอ้ไม่ได้ใหญ่นะแต่แรงโอ้สุดยอด โอ้โห อะไรวะ สปิ๋วมันเล่นนะเว้ย ก็ได้เรื่องอยู่แล้วครับไม่น่าแรงดี ใส่ต้มเค็ม <laughs> มาครับย้ายฝั่งมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับมาลองเทสที่ฝั่งหนึ่งดู ฝั่งนี้ตอนเที่ยงตอนบ่ายจะดีหน่อยนะร่ม ไม่ต้องกางร่มอะไรเลยนะครับ สบายสบาย ต้องลอก แข็งไปนิดเกือบไป ฝั่งตรงข้ามมีนานักตกปลามาตกกันนะครับ ขาประจำแล้วมั้งดูท่า ผมดูละ รอบที่แล้วมาผมก็เห็นมานั่งกันตรงนี้แหละ หลายท่านเลย ถอน <laughs> ตาดีก็เหรอวะ พอย้ายกี้ก็ปล่อยไปแล้วนะครับพอย้ายฝั่งไปเนี่ย ปลาอะไรวะ ใครทราบก็บอกผมหน่อยนะครับผมก็เรียกมันไม่ถูกหรอกปลาบ้าอะไรเนี่ย ปากกว้างมากนะครับ ไอการค่อยๆเล็มที่เป็นปลาอะไรวะ ตึกตักตึกตักเบาๆนี้ ตะเพียนนี่ฟืดขึ้นมานะครับ ไม่ ถอดแล้ว บ้าอะไร ปลาหมอตะกับ <laughs> กูว่าแล้วไงล่ะ อู้ใจดีด้วย กลืน จนได้กูว่าแล้ว ไอ้ เอ้า กลืนไปยันไหนวะเนี่ย เอ้ยปากก็เล็กนะครีมก็คีบออกลำบาก โอ้โหถอน อู้สายใหญ่สายใหญ่ ไม่ใช่เล็กนี่วะปลาเลยวะ ตึกเลยอุ้ย เฮ้ย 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 ปลาแล้ววะ หน้ากะ เฮ้ย โอ้โหตะเพียนใหญ่ อุ้ย เฮ้ย อุ้ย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 ใส่ไปเลย โอ้โห มา สวิงเลยครับยกไม่ได้แล้วตัวเนี้ย ยกมานี่คันหักแน่เลย โอ้โห หนักตึก ไม่ใช่เบานี่หว่า แม่ จับ โอ้โห ได้อยู่เว้ยปลาวางตัวใหญ่อยู่ นี่ครับตะเพียนไซส์นี้นะ ไซส์เกือบโลนะ ไม่ใช่เล็กนะครับ หนักตึกเลยนะ โอ้โหใหญ่กว่าฝ่ามือนี่ เอา ประกอบคันชิงหลิวนะครับเป็นคันระยะ 4.5 นะ คิดถูกกันเนี่ยที่มานั่งฝั่งนี้นะครับลม นั่งฝั่งดูนี่เจอคลื่นน้ำเต็มๆแน่เลย แล้วฝั่งนี้มันล่มนะติดต้นไม้เนี่ยนะครับ ไม่ต้องกางร่มด้วยซ้ำเลยเนี่ย <laughs> เอาเป็นคันระยะ 4.5 นะ ว่าต้องการให้ได้ระยะทอยกับสปิวเมื่อกี้นะครับ เพิ่งรู้ว่าผมเล่นสปิวระยะเกินระยะคันมาตลอดเลย <laughs> ไม่39ก็45นี่แหละทุกทีเลย ไอ้ป่านี่อีกแล้ว ไม่เข้าใจจริงๆว่ามันจะมาทำไมเยอะแยะ ตกลงมันเป็นปลาอะไรกันแน่วะ ปลาสร้อยหรือเปล่าวะ สร้อยแดงๆหรือว่าลูกปลาบ้าเนี่ย เฮ้ย มา ขอแต้มที่สวยสักแต้มกลับบ้านจริงนะ ไม่ไหวแล้ว <laughs> ตายแล้ว เงียบไปครึ่งชั่วโมงกลับมาปลาเล็กกินซะงั้นน่ะ แล้วกินยับเลยเนี่ย โอ้ย อะไรวะ เออตัวนี้มีไซส์หน่อย ได้อยู่ <laughs> ยังโอเคนะ เก็บลงกระชังได้นะครับ โอ้โหกว่ามันจะเข้า มันหายไปครึ่งชั่วโมงนะ ไม่รู้โดนอะไรไปแล้วมันก็เงียบไปนะ มา ผลงานปลารวมของเรานะครับ วันนี้ ก็ นี้นะครับ เป็นปลา น่าจะเป็นปลาสร้อยนะ เดี๋ยวผมจะปล่อยทั้งหมดนะครับ เลอะเทอะหน่อยนะ พอดีผมทำร่วงลงพื้นตอนจังหวะเอาขึ้นนะครับ แล้วปลาหลุดไปหลายตัวเลย รวมถึงตะเพียนใหญ่ด้วยนะ <laughs> ก็ยังเหลือนี่ครับ ไว้ตัวหนึ่ง เนี่ยร่วงลงน้ำอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ ไหนๆก็ร่วงลงน้ำแล้ว เดี๋ยวผมจะปล่อยทั้งหมดนะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ว่าปลาจีนปล่อยแล้วมันจะตายไหม ถ้ามันปล่อยแล้วมันลอยเดี๋ยวผมจะช้อนขึ้นมานะครับ เอากลับบ้าน นี่แหละกู <laughs> จังหวะอย่างเงี้ยแหละครับ ที่ทำปลาร่วง หยิบกระชังก็พลิกดีครับ หล่นไปครึ่งขา <laughs> ปลาหลุดไปหลายตัวแหละ ก็ ปล่อยปลาเรียบร้อยแล้วนะครับ ดี ไหนๆมันก็ ทำร่วงไปแล้วนะ ปล่อยแล้วก็ปล่อยให้หมดเลยกัน <laughs> จะได้ไม่เสียเปรียบกันนะ <laughs> ปลายังเหลืออยู่นะครับในตู้เย็นไม่มีปัญหาอะไรครับยังกินได้อีกหลายวัน <laughs> เมื่อที่แล้วได้ไปเยอะนะ ก็ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วย หมายนี้ไม่รู้เป็นไรนะ วันนี้รู้สึกตื้อๆหน่อยนึง แต่ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเอาตัวรอดได้อยู่ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ